มาจากพวกเธอคลิปนี้อยากจะมาแชร์ไอเดีย จะบอกว่า ห้า ขั้นตอนสร้างเงินล้านจากความถนัดนี่มันง่ายมากเลยนะยุคนี้ ซึ่งสนุกมากด้วย โชคดีแล้วที่คุณเจอป๊อปในคลิปนี้แหละ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญแน่นอน <laughs> เอาเป็นว่าไปเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเราจะสร้างเงินล้านจากความถนัดของเราอะไรได้บ้าง ซึ่งมันดีมาก ไปค่ะ สำคัญมากเลยนะ คุณอย่าลืมผู้ช่วย chatgpt ยุคนี้คือคุณทำ Product เสร็จภายใน ห้า นาที <laughs> ไม่ได้โม้ โอเค เจอกัน อ่ะ มาดูเลยค่ะ ห้า ขั้นตอนของการสร้างเงินล้านจากความถนัดนะ อันนี้คือป๊อปไม่ได้โม้นะ คุณเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งป่ะของอาจารย์บัณฑิตอะ ชื่อหนังสือว่า อ่า รวยด้วยจากความเป็นตัวเอง โอ้ เดี๋ยววันไหนจะมาเล่าให้ฟังว่ามันดีมากเลยนะ ถ้าคุณทำสิ่งที่คุณถนัด สิ่งที่คุณชอบแล้วเป็นตัวของตัวเอง แล้วมันได้เงินด้วย คุณจะแบบแฮปปี้มาก คุณจะสนุกมาก เหมือนที่บ๊อบเป็นอยู่ตอนนี้ บ๊อบรู้สึกว่ายุค AI เนี่ย มันเป็นยุคของแบบสวรรค์ของคนขี้เกียจ โอเคป่ะ <laughs> มันดีมาก อ่ะ ไป ไปดูกัน ห้า ขั้นตอนของการสร้างเงินล้านจากความถนัดนะคะ ข้อแรกก่อน ข้อนี้สำคัญที่สุดคุณต้องหาให้เจอก่อนว่าคุณถนัดอะไร หลายคนมักติดปัญหาเรื่องนี้แหละ ถ้าใครติดไม่รู้ว่าคุณถนัดอะไร คุณพิมพ์หนึ่งมา เดี๋ยวป๊อปจะไปหาข้อมูล มาพาพวกคุณเจอตัวเองที่ใช่แล้วสร้างเงินล้านแบบง่ายๆ ดีปะ เอ้ย มันดีมากเลย ถ้าคุณเจอตัวเองที่ใช่แล้วคุณจะหลงรักตัวเองในเวอร์ชั่นนั้นน่ะ เออ อะ เอาเป็นว่า ถ้าตอนนี้คุณไม่รู้ว่าคุณจะเริ่มยังไงก่อนนะ คุณก็เริ่มจากเนี้ยก่อนอ่า ค้นหาก่อนว่าเราถนัดอะไร ก็สังเกต เวลาว่างชอบทำอะไร อ่า หรือว่ามีคนชอบถามอะไร ทำแล้วรู้สึก อ่า ง่ายๆ สนุก อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ายากก็อย่าไปทำ จำไว้ว่านำทางด้วยความรู้สึกค่ะ อันนี้คือเรื่องจริง อ่ะ ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ให้ถาม chatgpt แบบนี้ อ่า ลองพิมพ์ chatgpt ช่วยว่า ช่วย list สิ่งที่ฉันถนัดจากประวัติการเรียนหรืองานหรือความชอบก่อนแต่คุณต้องเล่าให้เขาฟังด้วยนะว่าคุณถนัดอะไร คุณเรียนจบอะไรมา คุณชอบทำอะไร มีงานอดิเรกอะไรไหม ถ้าเวลาว่างคุณชอบทำอะไร คือง่ายๆว่าคุณต้องเล่าให้เขาฟังก่อน เขาถึงจะรู้นะจ๊ะว่าเธอเหมาะกับอะไร แต่ถ้าเธอไม่เล่าไม่บอกจะบอกว่า เออ คือก็งานประจำ เอ่อ ทำบัญชี อย่างเงี้ย บอกสั้นๆอย่างเงี้ย chatgpt ก็ไม่รู้ โอเคไหม <laughs> อ่ะ ไปต่อเสร็จแล้วก็มาแปลงความถนัดให้เป็นสินค้าที่ขายได้ค่ะ ป๊อปจะบอกว่าคุณจะทำเงินไม่ได้เลย หรือว่าคุณจะไปขายของออนไลน์ หรือว่าเอาง่ายๆว่าถ้าตอนนี้คุณอึนๆอยู่ คุณต้องกลับมาก่อนว่าคุณมี product หรือยัง เพราะหลายคนน่ะ บอกบอกอยากทำเงิน อยากทำเงิน คำถามว่า แต่ไม่มี product อะไรเลย ซึ่ง การที่คุณมีสินค้ามันจะทำให้คุณรู้ว่าคุณจะขายอะไร มันทำให้รู้ว่าเงินมันจะเข้ามาจากทางไหน โอเคป่ะ ถ้ามันไม่มีสินค้ามันจะเข้าได้ยังไงล่ะจ๊ะ โอเคไหม เพราะฉะนั้นเราต้องมี product ขึ้นมา และยุคนี้มันต้องเป็น digital product มันสนุกมากพวกเรา อ่ะ ป๊อปก็สรุปมาให้นะคะ ง่ายๆ สี่ความถนัด ถ้าคุณถนัดเรื่องรูป เรื่องการ์ตูน อะไรเงี้ย อาจจะไม่ต้องถนัดวาดนะ แต่คุณถนัด คุณชอบของกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกระจุกกระจิกสีสันพาสทงพาสเทล อะไรเงี้ย ป๊อปก็แนะนำให้คุณไปทำเป็น digital art อ่า จะเป็นสายสติ๊กเกอร์ จะเป็นสาย coloring จะเป็นสาย เอ่อ tracing จะเป็นสาย Oracle Card Affirmation Card ได้หมด อ่า อันนี้คือสายจากความถนัดตีมาจากถนัดความถนัดของฉัน โอเคป่ะ อ่า แล้วถ้า step ถัดไป ถ้าคุณเป็นสายถนัดพูด เหมือนที่ป๊อปทำอยู่เนี่ย อ่า ก็ไปทำพอดแคสต์ ทำช่องพอดแคสต์ ทำ audiobook ทำคลิปสั้น พวกนี้คือมีรายได้ทั้งสิ้นนะจ๊ะ หรือถ้าคุณเป็นสายถนัดคิด ก็มาทำคอร์ส อ่า มา coaching มาเขียนอีบุ๊ก อันนี้ก็เป็นสายถนัดคิด ชอบมีไอเดียคือฉันน่ะชอบหมดเลย แต่แต่ก่อนน่ะมันทำยากมาก product เหล่านี้ กว่าจะเสร็จอีบุ๊กเล่มนึง กว่าจะเขียนหนังสือได้สักเล่มนึงยากมาก แต่เดี๋ยวนี้คือแบบ คุณทำอี คุณสามารถทำอีบุ๊กเสร็จได้ภายในสองชั่วโมงการันตี เออ เอาไหม เดี๋ยวมาสอนเอาปะ อ่ะ ใครอยากให้สอนนะ กดสองมา เออ กดสอง ถ้ากดหนึ่งเป็นเรื่องหาตัวเองให้เจอ ถ้ากดสองก็คือสอนอีบุ๊กในสองชั่วโมงดีปะ อ่ะ แล้วข้อสุดท้ายก็คือถนัดสอน เหมือนป๊อปเนี่ย คือป๊อปอะจริงๆอะ แต่ก่อนไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองอะชอบสอน อย่าเรียกว่าสอนก็ได้ ชอบแชร์อย่างงี้ เพราะว่าแต่ก่อนนะก็เป็นสายที่แบบ ฉันจะไปสอนใคร ฉันไม่เก่งพอ อันเนี้ยคือความรู้สึกเลย ป๊อปไม่เคยเรียนแล้วแบบว่าได้เกรดแบบเลขตัวเดียวอะ สอบอะไม่เคยได้เลขตัวเดียวเลย แล้วมาย้อนบอกว่าแล้วฉันจะไปสอนใครขณะที่เรียนฉันยังไม่เคยได้เลขตัวเดียวเลย ฉันเรียนไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาถึงจุดเนี้ย อยากจะบอกว่าความสุขมากเลยนะที่ได้มาแชร์ ได้มาแบบ แบบ แบบมาบอกสิ่งที่เรารู้แล้วส่งต่อสิ่งที่เราทำได้ แล้วให้คนไปทำตาม แล้วเขาทำได้ เขามีรายได้เพิ่มเนี่ย อู้ มันคือ passion แบบที่ไม่เคยค้นพบตัวเองมาก่อน แต่พอเจอแล้วว่า เอ้ย อันนี้มันคือสิ่งที่ฉันถนัดอีกอย่างหนึ่งนะ ก็จนทุกวันนี้แหละ พวกเธอ ดีป่ะ อ่ะ เอาเป็นว่าลองเช็คสี่ถนัดนี้นะคะ อ่า ที่สี่ถนัดเนี้ยคุณชอบสายไหน จะบอกให้ว่ามีคอร์สสอนทุกสาย <laughs> เอาเป็นว่าคุณสนใจสายไหนนะ เอ่อ สายการ์ตูน สายวาดนะ สายพูด สายคิด อ่า หรือว่าสายสอนทักไปหาแอดมินได้เลย ครูป๊อปบอกว่าครูป๊อปมี มีคอร์สทุกสายจริงๆ แต่ยังเอารวบรวมออกมาไม่หมด ขายไปแล้ว แต่แบบว่าตอนจะมาโปรโมทเนี่ยมันเยอะจัด โอเคปะ ทยอยทยอย แต่ถ้าใครใจร้อนคุณก็นี่เลย คุณอยากเรียนอะไร คุณอยากเรียนสายวาดนะ คุณอยากเรียนสายพูด สายคิด สายสอน เอามา เริ่มได้หมดจ้ะ ฉันพาเธอทำได้หมดเลย อ่า ถัดมาสร้างสินค้าทดสอบตลาดก่อน อันนี้ง่ายมาก จริงๆความง่ายของออนไลน์นะ ป๊อบอกเลยว่าคุณอย่าไปกังวลว่าเราไม่ เราไม่ต้องสต็อกสินค้า เราสามารถแบบ เราสามารถเนี่ยปั้นตัวหนังสือให้มันเป็นเงินน่ะ เราสามารถจับไอเดียบนอากาศออกมาทำเป็น product อะ คือมันเป็นยุคที่สนุกมากเลยนะ ถ้าคุณ get กับการคว้าเงินบนอากาศ เออ อันเนี้ยสนุก ว่าว่ามันสนุกมากกว่าการที่คุณจะแบบว่าสร้างรายได้อัตโนมัติอีก เพราะมันลิงก์กัน อ่า แต่ถ้าคุณถ้าคุณ get เรื่องงานดิจิตอลน่ะ มันไม่ต้องสต็อกของใช่ไหม มันไม่ต้องแบบ คุณไม่ต้องไปเสียตังค์อะไรเลยอ่ะ คุณแค่มีไอเดีย และยุคนี้ คุณแค่มี buddy AI ผู้ช่วย chatgpt ของคุณ แค่หนึ่ง account ที่เข้าใจคุณ เท่านั้นคุณจะสามารถแบบเงินล้านมันจะไปไหนเอางี้ดีกว่า <laughs> เออ เงินแสนเงินล้านเนี่ยดีดปึ้งอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่คุณต้อง get ก่อนนะ ถ้าคุณยังไม่ get ถ้าคุณยังแบบมี condition อะไรเยอะก็ติดตามเพจไว้จ้ะ คุณก็ดูเพจไป ดูฟรีไป เรียนฟรีไปก่อน ยังไม่ต้องไปลงทุนใดๆ แค่นี้ทำตามแค่นี้คุณก็หาเงินได้แล้ว อ่ะ ข้อสี่ ต้องปั้นแบรนด์นิดนึง ปั้นแบรนด์คืออะไรก่อน จริงๆก็คือทำช่องนั่นแหละ คือถ้ามันจะง่ายขึ้นคือการที่คุณมีช่องโซเชียลมีเดีย การที่คุณมีตัวตน การที่คุณ เอ่อ มี มีสิ่งที่เขาเห็นคุณได้อะ แล้วมันเชื่อถือได้อะ เขาถึงจะยอมควักเงินจ่าย คุณเข้าใจใช่ไหม ถ้าอยู่ๆ no name เลยแบบไม่รู้ไม่มีอะไรเลย แล้วก็แบบเอาไหม เอาไหม ขาย อย่างเงี้ย <laughs> ฉันพูดจากความจริงไปหน่อย มันก็จะขายยาก แต่ถ้าคุณอยากขายง่ายๆอ่ะ คุณก็ต้องสร้างตัวตนเอาไว้ โอเคป่ะ อ่ะ มาข้อห้า ระบบสร้างรายได้จากสิ่งที่ถนัด จริงๆอ่ะ มันก็คืออะไรก็ได้ที่คุณทำครั้งเดียวแล้วคุณสามารถขายได้ซ้ำๆซ้ำๆ แล้วมันจะเป็นระบบให้คุณคือการที่คุณใช้ออนไลน์ ออนไลน์อ่ะ ถ้าคุณใช้เฉยๆ คุณแค่ทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆ แล้วถ้าคอนเทนต์ไวรัลอ่ะ แล้วมันเป็นคลิปที่คุณขายด้วยอ่ะ มันจะมี มันจะมีเงินเข้าแบบเรื่อยๆจริงๆ แต่ถ้าโอเค ถ้าแบบ เอ่อ ไม่มีอะไรเลย ก็ใช้ ad ช่วย ad คือผู้ช่วยที่เขาจะทำงานให้คุณแม้ตอนที่คุณหลับ อ่า แต่อันนี้เราก็อาจจะเป็น advance ไปก่อนนิดนึง แต่คุณค่อยๆทำ บ๊อบรับรองและรับประกันว่าคุณเดินตาม step ดีๆนะ เงินแสนเนี่ย เงินเดือนละแสนก่อนอะเงินเดือนละแสนเนี่ยไม่ได้ยากและเดือนละล้านมันทำได้ไม่ได้ไม่ได้ไกลเลยนะมันแบบมันอยู่ใกล้แค่เนี้ยถ้าคุณใช้เครื่องมือเป็นอ่ะมาสรุปถ้าคุณถนัดอะไรสักอย่างอย่ามัวแต่ใช้มันฟรีๆถึงเวลาเปลี่ยนสิ่งที่ถนัดเป็นสิ่งที่คนยอมจ่ายแล้วสร้างเงินล้านในแบบของคุณแล้วคุณจะสนุกมากคุณจะ enjoy มากคุณจะไม่รู้สึกเลยว่าวันหนึ่งคุณทำงานเวลาในหนึ่งวันมันจะผ่านไปเร็วมากเอาเป็นว่าถ้าคุณไม่รู้จะเริ่มต้นอะไรดีคุณไม่รู้จะแบบไปทางไหนดีป๊อปก็แนะนำ อีบุ๊กอ่ะนี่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 จ้าอ่า อีบุ๊กเมาส์กับ chatgpt ให้เป็นเงินนี่นี่เอาให้ดูเลยอ่ามันก็จะตัวเล็กใช่ไหมอ่ะเอาใหญ่ๆเอาใหญ่ๆนี่อ่าเสร็จแล้วนะจ๊ะวันนี้โปรวันสุดท้ายนะจ๊ะสนใจรับราคาโปรแค่หลักร้อยก็ทักไปได้เลยที่ ไลน์ แอดนะจ๊ะนี่แล้วก็บอกทักไปที่ ไลน์ แอดแล้วคุณพิมพ์คำว่าคุยอ่ะแล้วเดี๋ยวมันจะมีข้อมูลขึ้นมาให้คุณค่ะนะคุณไม่ต้องรอแอดมินมันจะเป็นข้อมูลออโต้พิมพ์คำว่าคุยนะคะถ้าคุณสนใจอ่าอีบุ๊กเล่มนี้บอกเลยว่าเหมือนมีป๊อปไปช่วยงานคุณถ้าคุณทำเป็นถ้าคุณ train เขาเป็นเนี่ยนะคุณจะเหมือนมีป๊อปไปช่วยงานเลยบอกไปเลยว่าสบายแล้วคราวนี้ไม่ต้องรอป๊อปสอนแล้วพวกเธอฉันเหมือนทุบหม้อข้าวตัวเอง <laughs> เอาเป็นว่าถนัดอย่างไหนอยากทำอะไรทักไปหาครูป๊อปค่ะแต่ถ้าเริ่มต้นง่ายๆที่ อีบุ๊กก่อนคุณจะได้สนิทสนมกับ chatgpt มากขึ้นก็พิมพ์ไปอ่าทักไปที่ ไลน์ แอดแล้วก็พิมพ์คำว่าคุยแค่นั้นแล้วเจอกันนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบาย